ပြစ်နေတော့
အေး။
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่
အလေးလွဲပြင်တော့
31 เดือนกรกฎาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่รัฐกยาทางเหนือของเมืองนีโมโซกองกำลังทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะครับมีทหารเกือบ 1,000 นาย เข้ามากวาดล้างในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านกรุงซาทหาร KA หรือทหาร KNDF ที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนไปสกัดกั้นทหารมินองลายที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทำให้ทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร KNDF ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกัน
ထိတ်တဲ့ ရဲဘော်တွေကို စက်ကောင်စီသွား ရင်တော့ကျွန်တော် ဝင်နိုင် ဖို့သွားနေပါတယ်။
มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบ4 ชั่วโมงด้วยกันทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกรุงซามีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับทหารมินองลายใช้ทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชน หรือกวาดล้างในพื้นที่ตามฐานต่างๆกองกำลังทหารมินองลายตอนนี้ขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ออกไปจากหมู่บ้านนะครับทางเหนือของเมืองนีโมโซตอนนี้ลุกเป็นไฟหลายหมู่บ้านด้วยกันกองกำลังทหารมินองลายประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านให้ย้ายออกไปจากพื้นที่นะครับที่อยู่ตามป่าตามเขาที่หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยกองกำลังทหารมินองลายจะไม่ให้อยู่ในพื้นที่เมื่อวานนี้เสริมกำลังเข้ามา 1,000 นายวันนี้วันที่ 31 เข้าไปอีก 500 นายรวมๆก็เป็น 1,500 นาย เข้าไปแวดล้อมเมืองลอยก่อหรือเมืองลีโมโซ ทหารมินองลายไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านขับรถสัญจรไปมาตามท้องถนนต่างๆให้พี่น้องชาวบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับเมื่อวานนี้ทหาร KNDF ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนเข้าโจมตีทหารมินองลายหลายพื้นที่ด้วยกันแต่ก็สู้กับทหารมินองลายไม่ได้นะครับเนื่องจากเข้ามากันเยอะแล้วทหาร KNDF ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนแบ่งกันเป็นหลายกลุ่มพยายามจะขับไล่ทหารมินองลายให้ออกไปจากพื้นที่รัฐกยาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านหลายหมู่บ้านหลายพื้นที่ด้วยกันไม่มีที่อยู่อาศัยกันเกิดขึ้นนะครับฝนก็ตกหนักในพื้นที่ ตอนนี้ตามแนวชายแดนของไทยพี่น้องชาวกยาหลบหนีเข้ามาหนีไฟกันอยู่จำนวนมากนะครับเข้ามากันอยู่ทุกวัน กองกำลังทหารมินองลายใช้ทั้งเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีหลายพื้นที่ด้วยกันเนื่องจากในพื้นที่รัฐกยานี้ทหารเคหรือ KNDF บุกเข้าไปยึดฐานทหารมินองลายได้จำนวนมากนะครับแล้วกองกำลังทหารมินองลายไม่พอใจเสริมกำลังเข้ามากันจำนวนมากแล้วเข้ามาควบคุมในพื้นที่ต่างๆพร้อมกับรถถังหรือปืนใหญ่เข้ามาเต็มไปหมดตามท้องถนนต่างๆตามเมืองนีโมโซหรือเมืองลอยก่อตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายควบคุมได้เป็นบางส่วนนะครับพยายามจะกวาดล้างกลุ่มปกป้องประชาชน ร่วมกับทหาร KNDF ตอนนี้เข้าโจมตีกันอย่างหนักนะครับ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปกี่นาย แล้วกลุ่มปกป้องประชาชนเสียชีวิตไปกี่นาย ตอนนี้ก็ยังโจมตีกันเกิดขึ้น มีเสียงปืนดังขึ้นตลอดเวลา ในพื้นที่รัฐกะยาทางเหนือของเมืองนิมอโซ หรือหมู่บ้านกรุงซา ตอนนี้ถูกไฟไหม้ไปจนหมด ไม่มีบ้านเหลือให้พี่น้องชาวบ้านได้อยู่อาศัยกันเกิดขึ้นนะครับ ต้องหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าในเขา เด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่อยู่กันอย่างลำบากนะครับ เนื่องจากทหารมินออนไลน์เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่รัฐกะยาไม่ต่ำกว่า 1,500 นาย ตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้กองกำลังทหารมินออนไลน์เข้ามาโจมตีอย่างหนักเกือบทุกวันนะครับ ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กยิงข่มขู่หรือขับไล่พี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองเซเลนยี่นะครับ นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมากองกำลังทหารมินออนไลน์เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างหนักนะครับ ใช้เรือเข้ามาประมาณ 8 ลำ ผ่านมายังเมืองเซียโบ เพื่อจะเข้าไปยังเมืองเซเลนยี่นะครับ มีกองกำลังทหารมินออนไลน์อยู่ในเรือประมาณ 150 นาย พร้อมกับเรืออีก 8 ลำด้วยกัน ขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่แม่น้ำชินวิน แล้วกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้กลุ่มพยูซอติน ใช้เรือเล็กเรือน้อยนำหน้าไปก่อน เพื่อป้องกันกลุ่มปกป้องประชาชนโจมตีตามฝั่งแม่น้ำชินวิน กองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เรือเข้ามาถึงเขตเมืองเซเลนยี่ในช่วงเวลาบ่าย 3 กว่าๆกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวิน ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าโจมตีใส่เรือทหารมินออนไลน์และรับความเสียหายไป 2 ลำด้วยกัน ส่วนอีก 6 ลำหลบหนีเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับทำให้ทหารมินออนไลน์บาดเจ็บจำนวนมากที่ใช้เรือเข้ามาตามฝั่งแม่น้ำชินวิน แต่กองกำลังทหารมินออนไลน์ถูกโจมตีอยู่ทุกวัน แต่เมื่อวานนี้ใช้กลุ่มพยูชอติน ใช้เรือเล็กนำหน้าไปก่อน แล้วยิงปืนข่มขู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวิน อาจจะคิดว่ากลุ่มปกป้องประชาชนจะไม่กล้าโจมตีนะครับ แต่สุดท้ายกลุ่มน้องๆเยาวชนผลิตอาวุธปืนใหญ่ยิงเข้าใส่เรือทหารมินออนไลน์ทำให้ได้รับความเสียหายจมลงไปในแม่น้ำชินวินประมาณ 2 ลำ ส่วนอีก 6 ลำตอนนี้หลบหนีเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวิน ทางเข้าเมืองเซเลนยี่เมื่อเช้านี้เจอใส่เรือทหารมินออนไลน์ 6 ลำเข้ามาในพื้นที่ ก็เลยวางแผนกันเข้าโจมตีอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาทีทำให้ทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในเรือเสียชีวิตไปอีก 5 นาย แต่กลุ่มปกป้องประชาชนเสียชีวิตไป 7 นายด้วยกันครับ ทหารมินออนไลน์ใช้ปืนใหญ่ที่ติดมากับเรือยิงโจมตีใส่กลุ่มปกป้องประชาชน ก็เลยทำให้เสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วกลุ่มปกป้องประชาชน ใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงเข้าใส่เรือทหารมินออนไลน์ ตอนนี้ทหารมินอ่องหล่ายใช้เรือหลบหนีไปทางอื่นนะครับ เพื่อป้องกันกลุ่มปกป้องประชาชน จะเข้าไปยึดเรือหรืออาหารการกินอาวุธเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะครับ กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายวางแผนกันมาอย่างดี แต่ถูกกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินผลิตอาวุธปืนใหญ่ก็เลยยิงเข้าใส่เรือทหารมินอ่องหล่ายอย่างแม่นยำนะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือด2พื้นที่ด้วยกันทำให้เรือหรืออาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายจมลงไปในแม่น้ำชินวินจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐคาลินีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้มีข่าวโด่วนเข้ามาทหารเคหรือ KNDF บุกเข้ายึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องหล่าย เอาเข้ามาเก็บไว้ในกุลังแห่งหนึ่งทางตะวันออกของเมืองดิโมโซ ทหารเคหรือ KNDF บอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายชอบลักลอบเอาอาวุธปืนใหญ่เข้ามาเก็บไว้ในกุลังแห่งนี้อยู่เป็นประจำ เมื่อเช้านี้ทหารเคบุกเข้ายึดได้ประมาณ 50 กระบอก ลูกจรวดเกือบ100 ลูกด้วยกัน มีลูกกระสุนหรือปืน M16 จำนวนมากนะครับ กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเอามาเก็บไว้ในกุลังแห่งนี้ มีทหารมินอ่องหล่ายเฝ้าอยู่ในกุลังประมาณ 30 นาย ทหารเคหรือ KNDF ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชน เข้าแวดล้อมกุลังแห่งนี้ก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆทหารมินอ่องหล่ายสู้กับทหารเคหรือ KNDF ไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งหนีออกไปจากกุลังแห่งนี้ ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไป 2 นาย ส่วนที่บาดเจ็บอีก 3 นายด้วยกัน ส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากพื้นที่ หลังจากนั้นทหารเคหรือ KNDF เข้าไปขนอาวุธปืน 120 มม. ลูกจรวดจำนวนมากนะครับ กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายลักลอบเอาอาวุธปืนเข้ามาเก็บไว้อยู่ในพื้นที่รัฐคาเรนีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายอาจจะคิดว่าทหารเคหรือ KNDF ไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่นะครับ แต่ทหารเคหรือ KNDF รู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายลักลอบเอาอาวุธปืนเข้ามาตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 30 เดือนกรกฎาคม บุกเข้ายึดได้อาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายไว้ได้จำนวนมากนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายเวลาใช้ปืนใหญ่ส่วนมากก็จะยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับ กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายพยายามจะเข้ามาขับไล่ทหารเคหรือ KNDF ที่อยู่ในพื้นที่รัฐคาเรนีนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกันถูกกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายกวาดล้างอย่างหนักนะครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ